พื้นที่ในบริเวณวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เมื่อครั้งยังเรียกว่าวัดสามจีนใต้นั้น เคยได้ชื่อว่ารกรุงรังด้วยห้องแถว ตลอดจนสิ่งปลูกสร้างในวัดก็ไร้ระเบียบและทรุดโทรม อาทิ กุฏิไม้ที่เก่าผุพัง จนไม่น่าจะเป็นที่พักอาศัยของพระภิกษุได้อีกต่อไป ดังนั้นเมื่อได้รับอนุมัติจากมหาเถรสมาคมในพุทธศักราช 2480 คณะกรรมการปรับปรุงวัดจึงดำเนินการปรับพื้นที่ให้สะอาดถูกสุขลักษณะ ทำการรื้อกุฏิเก่าที่ทรุดโทรมปรักหักพังออก และวางผังการก่อสร้างกุฏิใหม่ให้เป็นระเบียบเป็นแถวเป็นแนว สร้างเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก2ชั้นจำนวน14หลัง ให้เพียงพอกับจำนวนพระภิกษุสามเณรในราว80รูป และศิษย์วัดอีกจำนวนหนึ่ง สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน